ที่แถวบ้านไปกันหลาย
คือกันเลยจุมเจ้าเนี่ยว่ะ
ถามก็ครับถามเราก็ครับแหละเจ้ายังฮู้ใน
เออ เออคนหนองไฮ
คือเจ้าเนื้อโคเจ้าว่ะคือกันเลยคอยเบิ่งใจ
ใด
คือบ่
อืม
ฮะ
เพื่อนจะนอนปกติตู้เฒ่าอีกเนาะ
อืม
บ่คะแนนใจตรงกันบ่ติ
ฮะ เน่
อันนี้เห็นบ่
โอ้
พอแล้วเรื่องเวียกเนี่ยขออนุญาตจะบ่มี
จะเจียวไง
อ้าย
โอ้ย
อ้ายแม่เพิ่นนี่ก็คนหนองลำจันทน์
จะมาถึกใจก็จะจะเว้าเนี่ยว่ะ
เออ
จานนานายัง
คนเฮาคะแนนห่างกันเนาะ
เออคนหนองลำจันทน์
อืม
อายุมันเพียงตัวเลขเนาะแม่นบ่
ผู้หนุ่มไปก่อนก็มีได้
ลาย
เออ
แม่น
ก็ลายอยู่
โอ้บ่ตีดอกเรื่องมื้อนี้
เนาะ
เรื่องเรื่องเรื่องตายจากดำไปก่อน
เออ บ่เว้า
พัง
จากดอนไปนำหลัง
อืม
ชาวบ้านโนน
เว้าตรงแล้ว
ชาวบ้านโนนว่า
เออ โอ้โหครับเลยโอ้ย
โอ๊ย ที่คาดไว้ที่ได้เมียเพิ่นว่าพอได้ไว้ที่ได้เมียเพิ่นก่อน
มือนี่ค่อยชิมาอีกแล้วคันบอกไปทีเด้อ ยินว่า
อืม
เฮาขึ้นมาปีนเฮามาส่งสการประชาบ้านโนนเฮาก็มักอยู่เนาะ
พอโต
เออ
เออ
คักแล้วชาว
จังว่าแล้วจะเราแถลงกันสิมาเจ้า
แถลงชื่อบ่
โอ้ย ชุดยอด
เออเราได้เมียเด็กน้อย เมียเราอายุจะปีเขาเป็นไง
สิบห้าปี
สิบห้าปีป้าโต
น้อยก็น้อยกว่า
น้อย
เราเฮ็ด
เจ้าอีก
กว่าเจ้าอีก
ฮะ
เราเฮ็ดเก่งเมียเราแหละป้า
เออ
ไปว้าว
เราเฮ็ดเก่งเก่งบ่เก่งบ่จักแล้วเมียในป่ะ
แม่นบอก ก็นั่นแล้วจังว่า
บ่บ่แม่น
เจ้าคัด
แต่เช้าก็อยากลูกหนึ่งข้าวเว้าตรงอยากลูกหนึ่งข้าวดึงแข้งไว้แหละ
บ่นะ
แม่นบ่ เจ้า
อืม
โอ้ยว้าว
คือฮู้
เจ้าคือฮู้
เจ้าบังคีบบ่
แม่น
ว้าย
เบิ่งแล้ว
เฮ้ยเมียจากเลิกแล้วก็เลิกเขาก็บ่ได้เว้าก็ได้ส่งเขาดองเอาคืน
บ่ได้นะ เดี๋ยวเรามาเราเครียด
เลย เลยส่งบ่เลย
ส่งก็ส่งมันสำนั่นแหละเนาะ
นี่เราได้เมียน้อยแล้วบ้างเดี๋ยวเรา
ก็ได้เลย
เงินเก้าหมื่นซองแต่งนะ
โตบ่
ส่งสิบห้าพันหนึ่งหักกะยาอืม
โตบ่เนาะ เออ
เท่านั้นแหละได้เนาะ
เอากันได้จักปี
ช่วงปีหกเดือน
โอ้
เออบ่เรื่องผู้เช่าได้เมียน้อยเห็นบ่เนี่ย
เออเว่าพื้นเนาะเว่าลายกัน
เออบ่เราฟังแล้ว
ว่าลายกับพิษกับ
อืม
เราเพิ่นเมียน้อยนะ
เจ้าเลยนะพระเจ้าสัญญาได้หากว่าซื่อๆเนาะเพราะว่าเลิกกันเนาะ
เท่าไรก็สองปีหกเดือน
ยังกินกินไอยังกันเจ้าโอ้
ก้อยนี่แหละ สิเป็นเมียเจ้านะ
จักแล้วแม่นบ่
ตอนนี้กำลัง
อ้
สิกินข้าวปุ้นเด้อ
จะ
าวเนาะ
เพิ่นจะทำ
มาปกติเข้าอีกเนาะอ้าย
ปลาย่างแล้วก็
บ่ติคะแนนเป็น
ข้าวปุ้นเด้อกำลังปิ้งปลาอยู่
เฮ็ดเวียกได้อยู่หรือวะ
เอาตัวคายไปจีบสาว
ได้อยู่แล้วเวียกเนาะ
ทำงาน
ทำงานก็ได้บริยานทำงานนะ
น่ะ
เจ้าจะไปว่าเห็นงานนำโตนี่เราจะไปอีกเลย
แล้วโอ้เรื่องเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเวียกเนี่ยเราถนัด
ไป บ่
ไปก็คุยกับลาวเด้อ
ทุกเวียก
อยู่ไสอยู่เวียงพู้บ่
โอ้อยู่ใต้ภาคใต้โพแต่
อยู่อัต
ภาคใต้
ตะปือแต่ตะปือโพ
ว่าข่อยสิเฮ็ดเวียกอันไวอยู่บ่บัดนี้เนาะ
บ่ไว้ก็นอนอยู่
ไว้ไว้ก็ไปให้กินให้ตู้กินก็ได้นะ
อืมบ่ไว้ก็นอนอยู่ อะไรก็นอนอยู่ เขาอยู่น้ำลูกหลานเขาเนาะ
ก็ต้องให้นอน
ไว้ก็นอนอยู่
อ้าวก็เกรงใจลูกหลานเจ้าแล้วเห็นว่า
ลูกยานไปสิอยู่นำลาว
แม่นใช่บ่
ลูกยานก็ก็มีครอบครัวกันหมดแล้วเจ้าก็บอกแล้วก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
และอยู่ผู้เดียว
เขาก็ยาดอกที่เป็นจังเนาะจังหวัดจะเมื่อใดว่าสิมาว่าจะมาสังฆทานน้ำพ่อแม่อยู่ต้องให้
อืม
เขาก็ต้องให้ได้
น้องไห้
โอ
บ้านห้นองไห้
บ่ละ เออ
และเกิดบ้านเกิดจะบอก
เออมันเกิดน้องให้มาละ
คนหนองไห้อยู่แถวนี้หลายเด้
ลายเลยฉันผ่านมาแล้วเขาบักตู้บักตี้ไอ้น้องเขาเบิดเลย
อืมอืม อืม ที่แถว
ละจี
คือกันเลยจมเจ้าเนี่ยว่ะ
บ้านไปก็หลายเออ
ถามก็ครับถามเราก็ครับแหละเจ้ายังหูใน
เออคนหนองไห้
คือเจ้าเนื้อโคเจ้าว่ะคือกันเลยคอยเบิ่งใจ
ใด
คือบอก
อืม
ฮะ
เพื่อนจะนอนปกติตู้เท่าอีกเนาะ
อืม
บ่คะแนนใจตรงกันบ่ติ
ฮะ
อันนี้เห็นบ่
เน่ โอ
พอแล้วเรื่องเมียเนี่ยขออนุญาตจะเป็นนี่
้จะเจียวยังไง
อ้าย
โอ้ย
อ้ายแม่เพิ่นนี่ก็คนหนองลำจันทน์
จะมาถึกใจก็จะจะเว่าเนี่ยบ่
เออ
จานนานาหยังก็เออคนหนองลำจันทน์
คนเฮาก็ได้ห่างกันเนาะ
อืม
อายุมันเพียงตัวเลขเนาะแม่นบ่
ผู้หนุ่มไปก่อนก็มีได้
แม่น
เออโอ้บ่ตีดอกเรื่องมื้อนี้
เนาะ
เรื่องเรื่องเรื่องตายจากดำไปก่อน
เออ บ่เว้า
พัง
จากดอนไปนำหลัง
อืม
ชาวบ้านโนน
เว้าตรงแล้ว
ชาวบ้านโนนว่า
เออ โอ้โหคักเลยโอ้ย
โอ๊ย กี่คาดไว้ขี่ไปเยี่ยมเพราะว่าพอได้ไว้ขี่ไปเมียเพิ่นก่อน
มือนี่ค่อยชิมาอีกแล้วคันบอกไปทีเด้อ ยินว่า
อืม
เขาขึ้นมาปีนเขามาส่งสการประชาบ้านโนนเขาก็มักอยู่เนาะ
พอโต
เออ
เออ
คักแล้วผู้ชาว
จังว่าแล้วจะเราแถลงกันสิมาเจ้า
แถลงซื่อๆบ่
โอ้ยชุดยอด
เออ
เออสุดยอด
เออครับว่ามักฮักกันกับมีหยังกับ
ตั้งแต่ตั้งแต่กกจนฮอดปลายมาสิ
ยินว่า
แนวนั้นแหละ
เจ้าอย่าแถลงให้ลูก
เบิ่งกันไปเบิ่ง
ข่อยบ่ได้
ตู้มากเจ้าใด
เออครับว่า
ท ข่อยบ่ได้แถลงเล่ามาเอามื้อนี้กับแม่น
โอ้ยโย
เออ
อ่านเอาบ่
อีเอาแบบจริงเลยเนาะ
คันเอานี่ให้ชูแล้วให้เมื่อเฮือนแล้ว
โย
บ่จังซี่นะบ่บ่จังซี่
เขาทามันนะสมดเอาสมดได้สมดก่อนได้
อืม หึ เหมือนเว้ามา
สมดนะคันตูเอาเจ้าจะเจ้าให้ชูแล้วให้เมื่อเฮือนแล้ว
อืม
หากเรายังสิปลูกเฮือนใหม่อยู่นี่
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
ปูเฮือนเราก็อยู่คนเดียว
ข่อยนะสิมือขั้นเจ้าเอาคักแน่ข่อยอย่าสิเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งชานเจ้า
ปูเฮือนใหม่ก็ได้
ยังไม่ได้ปลูกเฮือนกำลังเกียมใหม่ครบเรียบร้อยแล้ว
ก็หากันมั่งมาแต่ผูกเนาะ
เออสิปลุกบ่
สิปลูกใหม่
เออ มันยังก็
อันมางอันมางแต่บอนเมียเก่าแล้ววะตุ
มือใดมือใดมั่งนะ บ่
ข่อยมั่งมาแล้วนะแต่เพื่อนน้อย
มางเรียบร้อยแล้วสิ
เออ
นะ
ปลูกขึ้นใหม่
จังว่าเงินดัน
อืม เตรียมพร้อมเบิดบ่พอเบิดแล้ว
แสน พอ
เครื่องปลุกนะ
คำบ่พอแล้วก็สิยังแต่โลซิ่งแล้วมันสิบ่พอเขาจะเห็นใหญ่เนาะ
โดยสิ่งที่มุ่งหันบ่พอ
อืมโอเคยังเลือกบ่หลายแพทเนาะ
เพราะตะกี้มันตะกี้มันบ่ใหญ่บัดนี้มันหกเมตรอ้าย
เพิ่นสิชื่อเพิ่มเอง
จังว่าเขาน่ะเจ้าใจใหญ่กับตู้พายบ่ใหญ่เฮ็ดได้มันชั่วแล้วเนาะ
โอ้ยลืมอ่านคอมเมนต์ขอโทษเด้อ
โอ้
ทักทายโดยสบายดีสบายดี13คนสบายดี
บ่ ประตู
คนหนองไห้เนาะอืม
อืม ไปใส่มาเวเด้อ
เฮ้ย
เอาแม่อยู่แล้วเนาะของฮักก็เห็น
คันมากายก็จะแวะอยู่เนาะตู่ปัดขึ้นทางใต้จะแวะทางนี้มันบ่ถูกได้เนาะ
เด้อ
เขาว่าเจ้าใจใหญ่เนาะ
ไปทางไกลผมไปทางเหนือโล
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เด้อจด
โลโลโล
คนใหญ่มันใหญ่
บ่แล้ว
เฮ้ย
บ่เอาคนใหญ่บ่แล้วกับอันหมดมั่งหะเนาะก็มวยอันบอกละสองพันสี่ย่านมันยังเอาทางทิ้มเฮาอ่ะ
เออ ไผ ข่อยบ่ได้ใจน้อยเด้อข่อยใจใหญ่
เฮือนเราปลูกแล้วเราละพังทิม
เจ้าก็ใจใหญ่
เด้อ
เห็นบ่
นี่เนาะ
อืมฮะ
เฮือนเราเฮ็ดกับเมียน้อยเรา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 ทุบทิมมาเลยเฮือนเราเฮ็ดฮะ
อ่ะ
เลิกกันแล้วทุบทิมเลยเราจะไปปลูกใหม่อีกก็มีผู้อยู่นำ
บ่ เจ้าคือโหแท้เจ้าก็บ่อันป้าไว้ลูกเต้าอยู่เจ้า
เขาบ่ได้
บ่มีลูก
ไปโหให้หยัง
บ่บ่มีลูกนางบ่ได้ได้ลูก
บ่มีลูก เขาคืนลาวได้
โอ
คอย้บ่จักว่าเขาสิต้มคอยบ่ง่ายๆเนาะ
แม่นเมียเราปะเด้
อืม
เด้อเอาจับใจ
คำคำมันได้มันก็ได้สองปีหกเดือนเอากันนะได้อ้าย
เขาให้เรา เขาคืนลาวแล้วก็ทุบมาแล้วบ่แล้วจะเอาไปเห็นยัง
ของบ่แม่นเพราะนั้นอ่ะมีแต่เงินเอาไปสร้างเนาะ
อ่า
เห็นอะไรเนาะว่าเห็นแต่
เห็นป่ะ
อืม
มาสิไปเอาไปประตูเราก็กินอยู่
ง่าย ไม่ทั้งไปเลยแหล้วเนาะเดี๋ยวเงินไว้
มาดูกุญแจ ลองมึงรถเจ้านะ
เอาแต่เสาคนยังเอาได้แต่คน
เอายัง
เด้อก็ยังก็ไปเอา
จ้างคนบดสองล้านจ้างเขาจะมั่งซอยนะ
เออยังหมดก็
อืม
ว่าก็จะห่วงไปจังเนาะ
โอ้ยเจะวอคือถึกใจจุงคอยแท้บัดนี้
จักแหละ อย่าลักแหละ
บอแล้ววอคักเลยพ่อใหญ่
อย่าเว้า
ครับบอก
ว่าข่อยทะเลงนะข่อยเว้าความจริงเจ้ามาแน่เดียวดีกว่าสิหักเอาโลด
ฮะ
ฮะ
ไม่
บอก
อืม
ถ้าว่าเราจริงจังเลยมันเนี่ยจีเฮ็ดอะไรมื้อนี้น่ะที่บ้านอะไร
ข่อย อยู่คันเราตกลงว่าอืมบ่เมื่อดอกอยู่มาโลดไหน
โอ
เอ้
ย
อ
โอ้ยสุดยอดเลยมันนี่
สุดยอดเนาะ
ครับ
อ่า
มื้อนี้รถก็ได้เนาะ
อยู่ถามจ่ายถามเราเบิง
ยินบ่
เออสมมติอะนะ
เราจะรับเลี้ยงทั้งแม่เจ้าเลยได้อเนี่ยๆสมมติว่าเมื่อพ้นฮะพอโตเนี่ยบ่มีคนคือกันนาแล้วโว้ยมีน้องปลาไปกินปลาน้องเราบ่ปลาน้องเราแห่งหลาย
หรือว่ามันมีผู้พาเราไป
สาวยัง
เอา
สาวยังนี่ไอ้นอมบ่แมนสาวนางนี่ล่ะบ่แมนบ่แมนเด้อสาวน้อง
มา
จัน
จันทีเด้อน้องจันทีคนสวย
เขาก็ยังเอิ้นผิด
เอาว่าน้องจันดี
เอิ้นนำตัวก่อนหั่นแหละ
เออของเราเอิญจันดี
พอแล้วบอก อย่าอย่าว่าเอานำตัวก่อน เราเคยเราพาเอิ้นเนาะ
เออน้องชาวจันจันดีจันดีเอาเอิญจันดีเลยที่จริงอะชื่อเจ้าเจ้าจันทีเนาะ
อ่า
อืม
อ๋อเป็นไงโตงามบ่
งามมาแล้วของคนงาม
พร้อมอยู่บ่ประตู ประตูพร้อมอยู่บ่
แล้วแรกอ้ายนี่
พร้อมน้ำลูกน้ำลานอยู่บ่
นี่แหละเท่าแก่ก็เอาเอาอ้ายแล้วเป็นเนาะ
กูนี่น่ะ
ก็คือกันนอนหนึ่งเนาะ
เรื่องพร้อมเลยเนาะ
โดย
โดย
มีแต่แนวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คันว่าหมอพายนี่
โดยโดยโดย
ว่ามักฮัก
โดย
อืม
รับผิดชอบเนาะ
แล้วก็ โทรมานัดมือนัดแต่งกัน มาสู่มาขอ
อืม
โดยโดยโดย
เออ หลังจากไม่เฮ็ดนักเกียนเฮ็ดสอแล้ว
โดย
ระยะเอาเดือนใดวันใดสิแต่ง
โดยโดย
แต่ว่ามา
อืม โดยโดย โดย โดย
ระยะนี้โอ้อยากมาเฮ็ดเจียเฮ็ดสอก่อน
โดย
แล้วเอาเมื่อได้เนาะหลังจากเฮ็ดเจียเฮ็ดสอแล้วนะ
โดย เอ้า คือไวแท้
เซ็นบัตรเถาะบันทึกกันแล้วแล้ว
อ๋อโถ่
เมื่อยำกันได้
ไหวแท้
แต่ว่าบัดนี้ฮอดมือ
ฮะ
โดยโดยโดยคำมานายมันโมเดอร์
เออ พี่แหละ มานั่งอยู่พี่บนแหละ
คันฮอดมือแล้วก็เออที่มา
ขึ้นมานั่งรถถึงจะอะไร
จัดแจงกันน่ะนั่นแม่นพวกเจ้าเว้ากันอันนั้นนะ
โดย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 
เว้ากันโลดอันนี้เห็นดีเห็นหรอก
โอ้ย
ขอย่านแต่ขอย่านแต่เจ้าเขาเรื่องเวียงนะย่านแต่ผู้สาวบ่สู้หักเขาบ่ได้ย่านนะเมียเนาะ
แมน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 ของประตู
เราเห็นหน้าเก่งถ้าได้ตัวก่อนตัวตัวพายนี่
กลางคืนนี่ก็ดำเก่งเฮานะ
พูนดำนากลางคืนพุ่นเจะเคยเห็นบ่
เขาเข็ด
เจ้าดำน้ำเราได้บ่
เจ้าเห็นหน้านำเราได้บ่
เออเจะเฮ็ดน้ำเราได้บ่กลางคืนน่ะ
เห็นหน้ากลางคืนบ่ได้ตูนี่ได้
ว้าข่อยยอมเด้อคันเฮ็ดเวียกกลางคืนเด้อคันให้ดำให้ดำหน้ากลางคืนน่ะเด้อ
คันกลางเว้นพอดำได้อยู่เด้อ
อือ
เป็นอะไรคือว่าเฮ็ดบ่ได้นำกลางคืนน่ะหนาว
โอ้
อยากนอน
บ่ยานหนาว
อยาก
อือ
นี่บ่หรือว่า
นอนแต่
บ่ไหว
พระเจ้า
มันหนาวมันอีหยังแล้วผู้ดำเฮ็ดเวียกกลางคืนใช่บ่นี่
มาไหม
มันงุนงิดเนาะ
นะ โอ้ย
เออแม่น
พระเจ้าไปเห็นไปเราไปนั่นเจ้าขออนุญาตมาเรื่อง เรื่องดูนะมาเว้าเฮานะ
อ้าว อันเราก็เมื่อเราบ่วินน่ะ
เอา
เออ
เอาเอิ้นได้แม่
เอื้อยบอล
เออ
ตุ้ยมากินนะไหม
มาเด้มาเด้มา
นี่ละ มันบ่ได้เบิดอันนี้เนาะ
เปิดโต
เด้มานั่งนำกันไปชุมนี่มามาเอื้อยนี่ก็ได้
มามามานั่งนอกเคย เออ
คนบ่มากินสิ
เราไปตามกระปุ้น
ก็มากินน้ำกันก่อนจะตามก็พุ่นน้ำหลังตัวนั้น
เออถ้ากินพร้อมกันนี่นะคักเลย
ตอนนี้จะเห็นน้อย อันเจ้าก็
บ่เข้ากองก็ได้
เจ้าน่ะจะใช้งอนนะบ่บ้านเกิดเมืองนอน
เออนั่งทั้งพี่บ่เข้ากอง
นั่งทาง
ทางงอน
ก็ได้
นอกพี่
ทางงอน
บ่เข้าก็
ตางอนเออ
นั่งทางนี้ก็ได้ให้แต่ลูกสาวเจ้าเข้าไป
เมืองไทยธานี อำนครหลวงเวียงจันทน์นะ
เออไอ้นี่นั่นเขาวิ่งจันทร์นั่นแหละว่า
คอยย้ายหนีจากทางงอนในปีพันร้อยห้าสิบเจ็ด
อืมขึ้นมาขึ้นมา
บวชเป็นจัว
โตะเจ้าเจ้าถอยเอาควาเข้าเข้ากลางนี่
เอาไปจัวบ่
ถอยเอก
เฮ้
เข้ามาอยู่วัดโศกพระหลวงมาเฮียน
มันต้องแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งไปพี่
และ
น้ำมหาปานอนันโท
ครึ่งหนึ่งพี่คนละ
เออ
มหาปานอนันโทก็คนนาโพนักเก่งเนี่ย
อันให้ชาวจันที
บอกก็บ่เอากระตกต่ำบ่มีบ่กระตกต่ำ
อยู่วัดโศกพระหลวง
โอ้
ปา
ว่าไปขออนุญาต
พอก็บวชได้สิบหกพรรษา
มันจะใครแล้วเฮาไปทั้งภาษาครึ่งนี่เนาะแม่โซ่ตอนน่ะ
สุดยอดพี่น้อง เบิ่งโดผู้สาวเฮ็ดนี่น่ากินเลยพี่น้อง
อืม
แม่โซ่แล้วบ่มีผู้เห็นหน้าข้าวเห็นหน้าแต่ข้าว
พี่น้องเอ้ยเบอร์
อืม
อยู่น้ำให้บ่ได้
เสียแต่ชื่อปลาตัวเดียวเนาะสองโตวพอดีเนาะ
เออ
ของอัน
นึกว่าบ่มีคน
ตอนไทยนาเนาะ
อืม
คันว่ามีแต่เจ้าผู้เดียวแล้วบ่ชื่อมาฉันก็สองโตวพอดีเนาะ
วันนี้ก็ได้เบิด
อันนี้คนใดเนาะ
มาเห็นภาษาแล้วกินบ่ได้แล้ว
เออ เป็นจังได๋อิ่มบ่ประตู
อีบบ่ตุ
เบิ่งทุกๆนั่งไป
จะอีบเนาะ
เบิ่งดูประตูว่าเห็นผู้สาวแล้วกินบ่ได้
โจม
โยมมันนะบ่นะเนาะ
มา
ฮะ
เออ ให้คนขึ้นนั่ง
กินบ่
แม่นแม่น
เออ
ได้แล้วไปเห็นชาวนี่โว้ย
เป็นจะได้พญาถึกใจว่าคันเราเอานี่เอาบ่
เอาหั่นแหละ
โอ้ย
เราเราจะเล่านี่แหละ
แน่พอเจ้าประตูเฮาตกลงได้ เจ้าจะได้ไปเฮ็ดเก็บกระเพนมันลาวได้
โอ้ย เจ้าตกลงปลงใจแม่เจ้ามาขอแม่คอยสิหอบน้ำหลังเจ้าลูกไม่
ฟู
มือใดก็ได้เนาะ
ตุ พญายย่านแล้วได้พญาแบบพอแบบผู้ชายเอาจริงแล้วพญายที่ย่านนั่นเขาบังท่าทางนะได้คือที่ย่านย่านแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เบิ่งดูไปเอาจานเป่ามาให้เลยกับบ่วงมาให้เลย
เออฮะ
คอยบ่มักพันได้คอยไม่ได้มักจานแท้
เอา
มาแม่ไม่เท่า
มาเด้อแม่ใหญ่มาเด้อ
อุ้ยเอาเลยได้มานำกันพี่และลงทุม
มามา
มาหมดหมู่อ่ะ
มาลิ้นมาหมวนน้ำเดียวน่ะเนาะนั่นเถอะแล้วเคยรับเออดีเลยเนาะ
เฮ้ยเอ้ยนั่นก็ มาเลยแม่
ใช้ผู้สาวน่ะเราบ่มาติ
มาตั้งกระปุ้นอดจีก่อน
เออ ทาเราก่อนซะ
นั่นน่ะ
เอาใส่ห้องน้ำคน
ไม่ใช่ลูกเราไป
บ่กินได้เจ้าบ่มา
บ่เอา
เขาบ่กินเด้อ
ทาได้บ่ติ
คนไหนวะ
บ่กินได้
อายุ 25 26 ปี
บ่ได้ทาได้
ว่าว่าลูกคน
อย่าบ่กินค่อยก็บ่กินได้
อ่าสบายดีสามสิบคนสบายดี
โอ้ลูกเขาวะมันก็อยู่
บ่แล้วลูกบ่ลูกอันนางเนี่ยเราไปเฮียนเขาเปิงเฮียนน่ะบ่แล้วเราบ่มีลูก
มันที่มีลูกกันได้อีก อายุ26ปี มันยังไม่ได้เอาผัวเธอ
ใช่ อะไรใช่ว่า
เนาะ
ยังเป็นโสด
ยังบ่เคยเอาโพจากเธอ
พังบ่รู้เจ้า
เป็นไร
ก็ได้ว่าคือจะว่าคือว่าเรา
เรายัง
คือว่าเราเป็นนั่นไม่ห้างจังดอกมัน
โอ้ยเรายังไม่เคยเอาโพจากเธอเลยตู้มาถึกใจถึกใจบึกเพิกเลยเนาะ
โอ้ อะไร
อืม
เออในนั้นบ่จ้ะ
ถึงแจ้งเพิ่งได้บ่ติ
ถึกใจเพิ่งนะ
เออ ยังบ่มีหมดแมงอย่างมาใบมาตอบเธอ
โอ้น่ะจะพังมึงดูจะพังคักๆเด้อตู้
โอ้
อืม
ยังบ่มีจังไตเลยเราบอก
แต่ว่า คนขนาดนั้นยังบ่มีคะแนนเนาะแต่ว่าคะแนนนี่กระตู้พายก็ยังมีเลย
จักว่าเราเลือกบ่อยากเนาะตู่เนาะ
ไอ้แนนยังทันมาเนาะเจ้าเนาะ
ยังบ่เนาะ
ยันเราเลือกเนาะตู่
โอ้ชะแนนสิมามื้อนี้บ่
แม่นเด้
น่า
เออ
แม่นแปะเขาว่ามา
แม่นบ่
บ่แปะเลยบ่อืม
บ่
ย่านอยู่หั่นแหละเนาะอ้าย
อืม
ป๊อกมักชิปเลยเนาะ
ปรับมักชิบแล้วนี่นะ
ป๊อกแปะป๊อกเลยเหรอ
เอ้า มันยังไง
คนก็คือคือกันนั่นแหละเนาะ
ได้
อย่าคือกันได้
อืม
เฮ้ยกระจอกเรามาตั้งพี่
อย่าคล้ายๆกันเลยนะเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
แบบบอกอัน
เอาเย็นแม่
ไอ้จันก็มาป๊อกมักชิปเลย
ปรับมักชิบอะไรเห็นเจ้าเนี่ย
โอ้
คือเอาน้ำล้างมือมาเนี่ยวะ
คือว่า
เออแป๊บแป๊บเบิ่งดิ
คนได้ยินก็จะว่าคือว่าโอ้ยมันก็ขออนุญาตเนาะก็ดีแหละ
เออใช้ใช้กระบาลให้เขาล้างมือ
เออเฮานี่ก็บ่มี
โอ้โธ่
เฮาก็ได้
ปรับมักชิบอะไรบัดเนี่ย
เป็นโสดสาวปลายปีแล้วก็ได้
และ
หักบ่คิด
หัก หักตัวบ่ขึ้นจากใดแล้ววะโตเนาะอยากอยู่เนาะ
โอ้ยเลี้ยงปากตัวเองบ่กุ้มเลยจะเอามาอย่างไงเด้
แมนแมนแมนแต่ตัวพายเนี่ยเขาจากใดนะเนี่ยนะเพิ่นใด
เออ
เพิ่นมีให้มีนาเพิ่นว่าจะเฮ็ดนา
เออ ยังว่าหาแล้วก็บ่ติ
เพิ่นมีสมบัติเพิ่นหลายอยู่
เรายังอันนั้นอยู่เนาะ
เออ
แม่น
ตักใส่โลก
โอ้ปลาอีกแน่
อ้าวตะ
ตักใส่
อ่าเราบ่เห็นว่าหั่นน่ะบ่ต้องแบ่งครึ่งกับใบครับครึ่ง
โอ้
น้ำมันมันเบิดเนาะ
นี่มาวางทางนี้
เออยันยื้อบ่เทิงกันหั่นนะยันยื้อบ่เทิง
วางทางนี้วางทางนี้น้ำล้างมือพระได้จากล้าง
ยันยื้อบ่เทิงกันบ่แม่นหยังเนาะ
โอ้
เอาจะล้างมือวางทางนี้ตู้เอาแพรเจ้าหามาเช็ดจะนี่ล้างจะนี่
แพ้คนก็ได้ดอก
ป้าน้ำเจ้าเช็ดนะเนาะ
แพ้อันตู้พายนี่ก็ได้
เพื่อเอาแห่ทางผู้ชาวและ
ได้
เอา
มาเช็ดมือให้ผู้
อ่ะกินได้
ได้
เป็นหยังเนาะ
เช็ด
เอาพาย
ฮะ
เย็นเย็นเย็น
โอ้ยเอ้ย
เข้ามาไม่อาย
เย็นอ้ายเลยไปเนี่ย บาง
เย็น
ฮะ
กี้อ้ายเย็นเห็นเนาะ
เข้ามาเข้ามา
บ่แล้วแม่เฒ่าพุ่นเอื้อยเราบ่มาผู้
มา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 เข้ามามาเด้อ
ผู้สาวก็บ่มาบาดเนี่ย
กินก่อนเลยอ่ะกินมากิน
บอกกินได้มาบอกครบ
บอกบอกกิน
กินก้อนรถเจ้า
กินก็ไอ้ให้เนี่ย
ฮะ
กินก้อนรถ
กินก็ไอ้ให้เนี่ยกินแล้ว
เออเอาแล้วได้
เอารถ
อ่า
เขาก็ได้ว่าเราเป็นแม่ห่างก็แม่นเนาะ
โอ้เราเป็นผู้สาวโสด
ข่อยบ่แต่งข่อยจนข่อยบ่มีเงินแต่ง
โอ้
ยังโชดอิงติ่งเนาะ จดไอ้ต่อยคืออ่อยกากออคือไอ้ยังกากกากอมาคอ
โอ้นั่นนั่นมาขอก็แล้วว่าจะใช้ว่าถามอ้ายว่าจะใช้อันลูกเราว่ะ
อืม
อืม
เราก็ท่านพูดจะเถื่อว่ะ
ก็ยังบ่ได้เอาผัวจักเทื่อยังเป็นผู้สาวอยู่ข่อยจน
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแหละเนาะที่จน
บ่เกี่ยวดอกจนเป็นน่ะ
พ่อใหญ่ มีเฮือนมีชานอยู่แล้วเนาะ
จนน่ะบ่ได้เกี่ยวจนเด้
เออหามันแต่ว่าย่านแน่นยังบ่ฮอด
ฮอดในใด
มาเทเนื้อโคบ่
ฮะ
เทเนื้อโคบ่มาฮอด
ฮอดในใดกับเจ้านี่แหละ
เอากับฮอดก็ฮอดนั่นนี่แหล้วเนาะ
ก
อือ็
ฮอดนี่ก็ดีแล้วโว้ย
ตอนนั้นยัง
คอยสิซอยเต็มที่แล้วคันเจ้าเอาตัว
อ๋อเฮิงเติบเนาะจน
คะแนนว่า
ใจแน่ในจนฮอดชาวปลายปีเนาะฮากก็ฮอดมื้อนี้เนาะ
คอย
อืม
อ๋อไม่ลึกเลย
ครับ
ปลาตัวคันประตูได้จำเจ้าเราแพงปันเราได้ลูกน้อยไปแล้ว
อืม
อืม
พวกอันถ่ายทำนี่บ่ได้เว่า
อ๋อ
แล้วสิบ่ให้เฮ็ดหยังก็บ่จัก
เป็นชาวคนที่มาถ่ายน่ะเนาะ
อืม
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 อ่า
กินสองสามคนบ่แซ่บไปเข้ามาแม่
เออเดี๋ยวกินน้ำลางทาแล้วตำอยู่
กิน
กินรถกินทาแล้ว
มา
กินทาแล้วนะ
มา
อาทิตย์กินได้
ใส่แก้วกินน้ำกินไปใช้ต่อ
อัน
เออแน่นอนบ่ใช่
ใช่ต่อ
บ่พอตู้
เรายังสดชิงๆเลย
บ่อันคันเอา
เจ้าจะได้ไปเฮ็ดงาน
คันเอากันเอาคักแน่แล้วค่อยสิไปได้เห็นงานเห็นเวียกอยู่บ้านนั่นผู้ใดพ่อเฒ่าเอ้ย
เออ เออนะเอาไปโลดแล้วก็แนวลานมาเองเนาะ
อืม
ไปกับเจ้าหนึ่งข้าวน้ำก็ได้
ไปได้เฮ็ดหยังก็ได้ได้
โอ้ โอ้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้โต
ลูกเอื้อยคนนี้มันเป็นเฒ่าแก่แต่แน่นี่อยู่ใต้โหอืม
บ่โอ้ย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้โตกินซื่อ
อยากไปอยู่ใต้เด้เนาะคือสิม่วน
เพราะแต่อดน้ำบ่ได้
ๆคักแล้วบัดนี้
อากาศน้ำมันก็จะเบิดแล้วของมือนี่อืมแต่ว่า
โอ้โต
นะ
สิได้เมียบัดนี้บ่
จังว่าแล้วจะแน่นมาห้อง
สงสัยเจ้าสิได้ก่อนเชียวแน่ๆเลย
ย่านอยู่
<laughs> วะเนี่ยจะได้ก่อนเชียวแน่ๆเลยตามเคยคิดนะ
เนี่ยมาเจอแพ้เนี่ยเจ็ดโลแล้ว
ฮะบ่เป็นหยังตู้บ่เป็นหยัง
แม่นบ่
ฮะ
ก่อนสิเมื่อหาน้ำใจนะบัดเจ้ามาบัดนี้เจ้าลงข่อยโลดบัดนี้ข่อยงามกว่าเก่า
เฮ้ยเจ้าชีเฮ็ดแบบได้จะงามกว่าเก่า
สิไปเสริมดัง
เดินดังเออ
เออเป็น
ว่าค่อยค่อยบอกจริงที่เจ้าไปดัดพันไป
ธรรมชาติ
บ่มันห่างเนาะไปดัดเนาะ
เออดัดให้มันแห้งอันขี้ที่น่ะจังหน่อยเด้อ
อือ
ดัดรถ
เพราะว่า
เขาเออ
ไปนำตู้นี่ให้ตู้ดันให้เด้อ
นี่มันบ่เจ็บบ่แหละข่อยยันข่อยอดเจ็บบ่ได้
แบบอันนั้นเอาได้บองแถวนะ
ไม่ได้เจ็บได้
เห็น
เขาเอิ้นบองแถวนะยังก็ตัวนั้นเฮาอะนะตัวเขาใส่อันนั้นนะ
ธรรมชาติก็ได้นะมักอยู่คนเดียวเนาะ
มันห่าง
ฮะ
แถวขนาด
มันดีแล้วมันห่างนั้น
อืม
เอากินยังกับโบติดเนาะ
เออดีแล้วมันห่างนะ
อ้าว คือว่าไม่ได้มากินนำอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
มันห่างอะมันดีแล้วเขากินยังมันจังบอกขาแขวเฮา
บอก
โอ้ยบ่ได้มันขี้ร้ายไป
อ่ะ
เดี๋ยวมันก็
จัดไม่พี่
บ่ห่างมันดีแล้ว
เดี๋ยวดิ
แบบนี้แหละธรรมชาติ
เอาธรรมชาติก็ได้เนาะอืม
เนาะตูเนาะ ว่าตูแล้วก็ธรรมชาติเราอะ
บ่ได้ บ่ได้ข่อยบ่อยากได้ธรรมชาติเอามาให้ข่อยโลดล้านหนึ่งข่อยสิไปจัดฟัน
อะไรเอ้ย
เด้อ
เอ้ยอ้าวบ่มันนั่งกินอันนี้นะอยู่พี่
ผู้ก็เฮ็ดกินก็บ่มากินบ่
มาพี่มาพี่มาพี่มาเบิดนั่น
ฮะ
ตามที่คนมาพี่มานั่งอยู่พี่หลายคนจังแซ่บมามามา
หลานเจ้าเฮ็ดกินก็บ่มากินนะ บ่เออหลานเราบ่เฮ็ดกินก็บ่มากินบ่มากินก็แบ่งให้เขาได้เขาบ่มากินนะ
อืม
อืมเด้แบ่งให้แม่สาวอันนี้น่ะ
บ่เด้อ เจ้าอันนั้น
หืม
หาหากระชามันหักปลาไปให้เขาได้ไป
บ่
มันบ่มีที่กินแล้วหรอกหักหักครึ่งหนึงเออ
กินมาเบิดดอกสัน
อืมอืม
หักกระชามันใส่ไปหักไปครึ่งหนึงแล้วก็ป่นก็เอาไปอีก
อืม
สี่โมงแรงเด้อจ้ะเมื่อ
หกโมงแรงก็ได้นะมันเนี่ย
ยินบ่
นะ
ยินบ่
หกโมงแรงก็ได้นะ
เจ้าสิพาวเมื่อหยัง
สำหรับ จ้าเตอ
ก็ไม่ได้พาเรา
สมมุติยามมื้อเช้าบ่ได้บ่
ฮะ
ยามมื้อเช้าใช่จ้ะ
ให้ละเมอยามมื้อเช้ามันก็ได้ป่ะ
คันเราจะเมื่อยามมื้อเช้าใช่จ้ะ
บ่ว่านั้น
ไปไปอันนั้นเอาถ้วยแล้วแบ่งปลาให้มัน
ว่าเป็นตาได้เราเว้าเนาะ
อื้อเป็นแต่เชื่อเลย
คืออยู่ได้ตัวเอ้ย
จังเราแถลงคือว่าพะไง
โอ้ย
อย่าความจริง
เราทะเลก็บ่ตัวบ่
ฮะ
ความจริงอ้ายอืม
เออแบ่งแบ่งปลาไปให้โอ้ของจริงนั่นเหรอวะ
ของจริงเราเนาะ
ให้มันจริงเด้อเห็นบ่
ให้มันจริงคือเว้าได้เนาะ
เจ้าอย่าเว่ากลับคือมากลอกได้
เอาเจ้ามาขอไม่สาวอื่นนี่เจ้าตกลงไหม
<laughs>
ง่าย
โอ้ยก็ตู้ครูบาที่ชื่อไวขนาดนั้นก็คบไปก่อน
นั่น
คบไปเรื่อยๆ แต่ว่าให้เจ้าหันว่าว่าจริงใจกับเราหรอกพอนะเนาะตรง
ข่อยใจฮ้อน
บ่ใจอ่อน
ใจฮ้อนมันก็บ่ได้ดอกเจ้าหั่นน่ะเว้าไวโพด
ไว
เออ
มามามาเริ่มเบอร์อื่น
โพด
เจ้าอย่าไปบอกพี่
มือไหนจ้ะ
เห็นป่ะ
บอกน้องเถอะโอ้
อืม
เอาต้องต้องเชิบว่าประวัติเจ้าประวัติเราจะเป็นจังไดที่เข้ากันได้บ่
ย เออ เว้าเว้าง่ายๆอันนี้ก็ได้
บ่ได้ง่ายก่อนก็เบิ่งกันก่อน
สิมักจะบ่ซ้ำนี่คอยถามจะมักจะบ่ซ้ำ
ฮะ ฮะ
ยันจะเอาเราจะทิมและเจ้าลาวบ่ได้ใด
คอยนี่ เออสิมัก
เอาแล้วเอาเป็นเฮือนเป็น
เอาเราได้
เอาได้อยู่บ่
ชาน
อยู่บ่เราว่าสำเราฮับได้อยู่บ่
นี่นี่ฟัง
ได้ข่อยบ่ได้ตี
เขาที่บอก
แนมเจ้าเฮ็ดเวียก
โอ้โตยังบ่จักวิธีเย็น
เออ ให้จบ
เว้านำผู้สาวเถอะ
เราเฮ็ดเวียกเก่งน่ะ
ที่บอกให้ซ้ำนี้เอาได้บ่ผัวให้ว่าซั่นเด้อ
นี่อันนี้ก็ตักให้เพิ่นนี่นี่ตัวนี้ก็ตักให้เพิ่นแน่
ซ้ำนี้เอาได้บ่คอยให้เว้าซ้ำนี้เอาได้บ่ผัว
เออ ตัดเครื่องรถ
ที่บอกวิธีให้การเว้าน้ำผู้หญิง
เออคนหน่อยแหละ ฮะ
อ้ายแบบคือ
เปื่อยหมด
บ่ได้ซุกมา
ตัดก็บ่เป็น
เด้อเจอ
บ่ได้ได้นะ
ตัดก็บ่เป็นเบิ่งตัดดีๆนะ
เราบ่เคยได้ผัวเราใจฮ้อน
ตัดเครื่องรถ
อืม
อ๋อใจฮ้อนแล้วแต่ความเว้าบ่มันบ่เข้า
แน่แล้วเนาะ
ตัดเครื่องรถ
กัน
อืม
เอามาพี่ดูก็ตกใจได้ไหม
เราว่า เมื่อใดก็ได้ครับจะดอกเนาะ
มันเปื่อยมันแหละ
เออ
เอาออกแน่นี่
เอาบวงอะนะตัดตัดตัด
เมื่อได้สิมาสู่มาขอมาแต่งมาแปลงก็ต้องห้อง
หือ
อืม
ถามเฒ่าห้องแก่ห้องถาม
ตัดก็
เอาบวงแล้วตัดเครื่องมันก็ได้แหละ
ญาติพี่น้องก่อน
นี่นะ
เออฉับฉับลงเออ
ให้ญาติพี่น้องเพิ่น
บ่
เฮ็ดจนเปื่อยหมด
เจ้าก็อัน
ตกลงกัน
ไหน
ปลาบุสุกครับ
เอื้อยน้องทำแม่ตกลงปลงใจแล้วอันไปใช้มาแว่เจ้าน่ะเด้อจังว่ากันเด้อ
เออ
อ่ะ
พอตู้
ไปส่งให้เพิ่นไป
อืม
อ่ะตอนนี้ไปเข้าทางใน
เป็นแต่เนาะอ้าย
อืม.
เขาก็ยัง
เอาไป
นั่นแหละแต่ว่า
มันเปื่อยมันจะ
จังหวะซุมมันเบานี่ให้คนคน
เอาไปไป
คนนั้นคนตื่นคนเมื่อตะเด็กสิแจกข่าวน้ำลาน
เออขอบคุณเออเอาไปนี่ อันนี้แจ้วนี่จะมาตักใส่ถ้วยเขาเนี่ยหาถ้วยน้อยตักเอาไปก่อนตัวนี้ก่อนไป
เจ้าไปใช้ตู้ชาย
เจลแล้วก็พักแหละ
โอ้ยเฮาเข้าบ้านเฮา
ผักแล้ว
ปกปกเพกหั่นแหละไปนำหมด
เฮาปะโทรศัพท์จะไปก็ค้นหา
เออเออ
พัก
เลยเนาะ
ถ้วยกระปนเอาก่อนก่อน
ไม่ลาย
อืม
กระปนเอาก่อนเอาใส่บนเออเอาเพิงแล้วพะยายทงฮะทงกระปนเพิงแล้ว
อย่ามันนั่นเนาะ
เออเออกับผัก
บ่
บ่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 
บ่เจอคือกันอยู่บ่
นะ
บ่บ่บ่
คือจะบ่วะ
เจ้าอย่าปะ
อันนี้ยังก็เอิญนะปอกบักชีพเลยตัวเว้ย
พังพังพังข่อยสิ
ฮะ
โอ้บ่ได้
เว้านี่
เอาได้
ว่ะเฮ้ยมันมีน้ำว่ะ
เจ้าอืม
ฮะ
บ่บ่เป็นหยัง
อ่ายะ
ผักในเจ้าชัยในใจ
อืม
นี่
เอาผักไว้
เอาไปใช้ในกระโตกดิ
กระโตกตัวนี้ว่าจะใส่นี่มันน้ำโอ้คัก
อืม
พาเข้ามันจะพาให้นะ
แล้วมันนะ
โอ้ยเป็นเด็กมัน
เป็นหยังบ่
เอาไปรถ
ข่อยเว้าฮะ